สนับสนุนโดย SST Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส ไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่า ศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB แบตเตอรี่ ไฟดีไม่มีทรยศ
ดัคแฮมส์ keeps you moving.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการคุยกับช่างออกอากาศสดทุกวันจันทร์ครับเวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีนะครับวันจันทร์ที่ตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับจะมาพบกับคุณผู้ชมในเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีคุยทุกเรื่องเรื่องรถกับช่างดลมาสเตอร์คาร์นะครับรัฐยศเจียมประดิษฐ์เจ้าของศูนย์ซ่อมธนดลออโต้สวิตแอนด์ออโต้แก๊สสาขาปากเกร็ดบางบัวทองและสาขาลาดประเขาซอย 52 นะครับประสบการณ์ในการซ่อมรถยนต์ยุโรปญี่ปุ่นนะครับเกือบ 30 ปีท่านที่ใช้รถยุโรปญี่ปุ่นเครื่องยนต์เบนซินดีเซลนะครับหรือรถที่ใช้งานระบบแก๊ส LPG NGV รถของคุณผู้ชมมีปัญหาเครื่องยนต์มีอาการสั่นสะดุดกระตุกหรือมีอาการเบาดับไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ไฟแอร์แบ็กโชว์หรือไฟ ABS โชว์โทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับในช่วงที่ 2 ของรายการนะครับเบอร์โทรสายสดนะครับ02 615 2062 และ02 278 3005 นะครับคุยทุกเรื่องเรื่องรถก่อนที่ท่านจะนำรถไปซ่อมที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการนะครับท่านผู้ชมสามารถโทรเข้ามาปรึกษาปัญหารถยนต์ได้นะครับช่วงที่ 2 ของรายการนะครับและช่วงนี้นะครับ แบตเตอรี่เสริมสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ล่าสุดจาก FB แบตเตอรี่นะครับคุณภาพขนาดไหนเดี๋ยวไปชมสกู๊ปพร้อมๆกันเลยครับ
ใหม่ Auxiliary แบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ EV โดย FB แบตเตอรี่ผู้นำด้านเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น ได้เพิ่มสายพานการผลิตแบตเตอรี่ Auxiliary สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ซึ่งเป็นโรงงานผู้ผลิต Auxiliary เจ้าแรกในประเทศไทย ในมาตรฐานคุณภาพระดับสากล พร้อมแล้วจะนำท่านพบกับแบตเตอรี่แห่งอนาคต เพื่อยานยนต์แห่งอนาคต เราจะก้าวไปพร้อมๆกัน FB แบตเตอรี่มุ่งมั่นเพื่อโลกสีเขียวของเรา FB แบตเตอรี่ใหม่ล่าสุดในซีรีส์ FB Auxiliary Battery ซึ่งถูกพัฒนาและออกแบบด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย โดยเฉพาะการคิดค้นพัฒนาสูตรการผลิต จนได้ชุดแผ่นธาตุที่เป็นเอกสิทธิ์ของ FB นั่นคือ EV Type Element ซึ่งมีความทนทานกับการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นระบบชาร์จของสถานีชาร์จ ทั้งกระแสไฟฟ้าตรงหรือ DC และกระแสไฟฟ้าสลับหรือ AC มีความเสถียรและเที่ยงตรงสูงสำหรับเป็นตัวเปิดระบบจัดการแบตเตอรี่หลัก เลี้ยงระบบไฟในรถไฟฟ้า รวมถึงเลี้ยงระบบความปลอดภัย ออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อสภาพอากาศร้อน และการจราจรติดขัดอย่างเช่นประเทศไทย นอกจากนี้ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับนโยบายพลังงานสะอาด พบกับ FB Auxiliary Battery EV โรงงานผู้ผลิต Auxiliary Battery เจ้าแรกในประเทศไทย
นวัตกรรมและเทคโนโลยีจาก FB Battery นะครับที่ออกวางจำหน่ายในท้องตลาดจนได้รับการยอมรับและความน่าเชื่อถือ FB Battery ไฟดีไม่มีทรยศนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ SST Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูงยุโรปแก๊สไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB Battery ไฟดีไม่มีทรยศ Duckhams Keep You Moving นะครับช่วงหน้านะครับคุยเรื่องรถกับช่างดลมาสเตอร์คาร์นะครับโทรสายสด 026152062 และ 022783005 นะครับท่านผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์เครื่องยนต์มีอาการสั่นสะดุดกระตุกหรือมีอาการเบาดับโทรเข้ามาพูดคุยกันช่วงที่ 2 ของรายการช่วงหน้านะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
คนยุคนี้ทำอะไรต้องไปให้สุดทำงานกิจกรรมสุดขนาดนี้แต่ว่า
รถสตาร์ทไม่ติด
ที่จะสุดต้องไม่สะดุดเพราะแบตพัง
FB แบตเตอรี่ฮีโร่สายทนรุ่นไหนก็ทน หนึ่งในผู้นำนวัตกรรมไฮบริดจากญี่ปุ่น ทนนานแรงดีในหนึ่งเดียว
เชื่อเฮีย
ประกันภัยรถยนต์ประเภท 3 บวกของไทยพัฒนาประกันภัย ไม่เพียงการให้ความคุ้มครองเมื่อรถเกิดอุบัติเหตุชนกัน แต่ยังให้ความคุ้มครองในกรณีรถตกข้างทาง หรือรถพลิกคว่ำและยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง จากประสบการณ์ยาวนานกว่า 77 ปีของการให้บริการประกันภัยรถยนต์ มีสาขาคอยให้บริการทั่วทุกภูมิภาค ไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์
สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต Duck Hams keeps you moving. ทุกปัญหารถยนต์ คุยให้รู้ ซ่อมให้จบ ต้องคุยกับช่าง ทุกวันจันทร์ เวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีช่างดล Master Car จะพาไปคุยกับช่างที่มีประสบการณ์ และความชำนาญในเรื่องของรถยนต์ นวัตกรรมยานยนต์ และเทคโนโลยีของรถยนต์ก้าวล้ำไปมากแค่ไหน คุยกับช่าง คุยทุกเรื่องของรถยนต์
SST Auto Part อะไหล่รถกระบะ รถบรรทุก สกรูล้อ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง ตัวตั้งเบรก โตงเตง กิ๊บดิสเบรก ฝาหม้อน้ำ กระป๋องพักน้ำ มือเปิดประตู ขากรองโซล่า ลูกลอยปั๊มติ๊ก ปีกนกบนปีกนกล่าง SST Auto Part
SST Auto Part จัดจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์
สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต Duck Hams keeps you moving.
คนยุคนี้ทำอะไรต้องไปให้สุดทำงานกิจกรรมสุดขนาดนี้แต่ว่า
รถสตาร์ทไม่ติด
ที่จะสุดต้องไม่สะดุดเพราะแบตพัง
FB แบตเตอรี่ฮีโร่สายทนรุ่นไหนก็ทน หนึ่งในผู้นำนวัตกรรมไฮบริดจากญี่ปุ่น ทนนานแรงดีในหนึ่งเดียว
เชื่อเฮีย
สนับสนุนโดย SST Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส FB แบตเตอรี่ ไฟดีไม่มีทรยศ
เปิดสายสดนะครับกับช่างดลมาสเตอร์คาร์นะครับ 026152062 และ 022783005 นะครับคุยเรื่องรถกับช่างดลมาสเตอร์คาร์นะครับมีสายมารอแล้วจากจังหวัดจันทบุรีคุณสุรัตน์สวัสดีครับ คุณสุรัตน์วางหูไปแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโทรมาใหม่นะครับแฟนรายการคุยกับช่างนะครับโทรสายสดเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับช่วงนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับช่วงนี้นะครับช่างดลและทีมงานนะครับขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆชาวจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็พี่ๆทางโซนลุ่มแม่น้ำโขงนะครับจังหวัดหนองคายนะครับที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะครับและแน่นอนนะครับหลังจากที่รถน้ำท่วมไปแล้วบางท่าน ไม่สามารถย้ายรถหนีออกมาได้ทันบางท่านสามารถย้ายรถหนีออกมาได้ทันปัญหาของรถที่หนีออกมาไม่ทันนะครับตอนนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือขี้โคลน นะครับต้องรีบล้างทำความสะอาดแม้กระทั่งพื้นบ้าน เราจะมาคุยถึงเรื่องรถก่อนนะครับถ้ารถจมน้ำแล้วก็การกู้รถจมน้ำเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับต้องถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับก่อนที่ถ้าเกิดว่าท่านเนี่ย กำลังรู้ว่าสถานการณ์น้ำกำลังจะมาถ้าไม่สามารถย้ายได้ทันนะครับถ้าย้ายทันย้ายหนีครับถ้าย้ายไม่ทันจริงๆนะครับสิ่งแรกที่จะต้องทำก่อนก็คือถอดขั้วแบตเตอรี่ออกครับ นะครับถอดขั้วแบตเตอรี่ออกเพื่อป้องกันการลัดวงจรของระบบ นะครับล็อกประตูเอาของมีค่าออกให้หมดนะครับล็อกประตูให้สนิทเลยนะครับหลังจากที่น้ำท่วมและน้ำลดไปแล้วนะครับเราจะมากู้สถานการณ์นะครับก็คืออย่าเพิ่งเสียบขั้วแบตเตอรี่ นะครับต้องเข็นรถไปก่อนนะครับเอาเข้าอู่นะครับแล้วก็ให้เขาถ่ายของเหลวออกให้หมดนะครับเพื่อป้องกันนะครับการสตาร์ทในขณะที่มีน้ำอยู่ในเครื่องเนี่ยอาจจะทำให้ก้านสูบคดได้ นะครับเพราะฉะนั้นใช้ความระมัดระวังตรงจุดนี้ให้ช่างที่มีความชำนาญทำการแก้ไขนะครับหลังจากที่น้ำท่วม คุณสุรัตน์ครับจากจันทบุรีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เชิญครับคุณสุรัตน์
สอบถามเรื่องรถนะครับ
ได้ครับเชิญครับใช้รถอะไรครับ
มาสด้า3ครับผม
ครับปีอะไรครับ
ปี95ไม่แน่ใจนะฮะเพราะรุ่นแรกนะครับ
ไม่เป็นไร โอเคอาการเป็นไงครับ
ก็คือไฟ เบรกนะฮะ
ครับ
ไฟเบรกมันโชว์
ครับ
แล้วก็ ไฟเครื่อง ทั้ง 3จุดเลย
ครับ
โชว์ทั้ง3จุดเลยฮะ
ครับไปทำอะไรมาครับก่อนหน้านี้
แก้ไขยังไงฮะ ช่วงที่ น้ำท่วมนะฮะ
ครับ ลุยน้ำหรือว่ายังไงครับ
ครับผมลุยน้ำครับลุยน้ำแล้วทีนี้ มัน เหมือนกับว่าเอามาจอดไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
พอน้ำแห้งก็เลยวิ่งวิ่งแล้ว
ไฟโชว์นะฮะโอเค
มันโชว์ครับผมไฟโชว์
เดี๋ยวบอกให้เป็น Mazda Protege ถูกต้องไหม323ถูกไหม
ครับผม
คันนี้รุ่นนี้นะครับ เบื้องต้นเลยถอดขั้วแบตเตอรี่ reset ซินะครับแล้วก็เสียบขั้วแบตเตอรี่เข้าไปใหม่ นะครับแล้วลองดูว่าไฟดับไหมนะถ้าไฟไม่ดับ
เคยทำแล้วครับไม่ถามนะครับ
ไม่ดับนะถ้าไม่ดับเนี่ย
ครับผม
อาจจะต้องให้ช่างนะครับที่ศูนย์บริการหรือที่อู่ที่เขามีคอมพิวเตอร์สแกนเนอร์เป็นรุ่นเก่านะอันนี้ สามารถวิเคราะห์ได้ครับว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับบางทีเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนเซนเซอร์หรือเซนเซอร์ที่ลุยน้ำมาเนี่ยนะครับมันสกปรกหรือเป็นขี้เกลือหรือเป็นขี้สนิมไปเกาะเนื่องจากท่านลุยน้ำเสร็จปุ๊บเอาไปจอดทิ้งไว้นะครับ3 วัน 5 วันเนี่ยสนิมมันไปเกาะพวกนี้อาจจะต้องล้างตามขั้วปลั๊กต่างๆนะครับถ้าเป็นไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับก็ต้องล้างนะฮะในส่วนของเซ็นเซอร์ของเครื่องนะครับออกซิเจนเซนเซอร์นะครับหรือว่าตัวเซ็นเซอร์ของเครื่องยนต์นะครับแต่น้ำถ้าน้ำไม่เข้าเครื่องนะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นลองล้างเซ็นเซอร์ตรงจุดนี้ดูก่อนนะครับแล้วก็ลอง
ไม่เข้าครับไม่
reset ดูนะครับจริงๆแล้ว Protege เนี่ยยังสามารถใช้ คอมพิวเตอร์เข้าไปสแกนได้ครับในรถยุค 90 นะครับสามารถใช้ตัว consult scan เข้าไปวิเคราะห์ได้แต่ต้องหาร้านที่เขา มีประสบการณ์ยาวๆหน่อยนะฮะเขาจะมีเครื่องมือตัวนี้ครับในการวิเคราะห์นะครับ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับแก้ไขได้ครับแก้ไขได้ไม่ยากนะครับ
ครับผม
ครับโชคดีครับโอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
โชคดีที่รถไม่จมน้ำนะครับ แต่ในกรณีที่รถจมน้ำต้องเป็นอีกเคสหนึ่งนะครับคุณ พบพระ คุณพัทระจากฉะเชิงเทราสวัสดีครับ
ภารกิจค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เชิญครับ
คือว่าจะสอบถามว่าใช้รถ Honda City ปี 2020
ครับ ครับผม
ทุกครั้งที่เราไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ไม่ทัน
ครับ
ไฟประแจจะขึ้น
ครับ
แต่ทีเนี้ยเรารำคาญไม่อยากไปศูนย์เพราะว่ามันเสียค่าใช้จ่ายเยอะ
อ้าวเหรอครับ
ก็เลยถ่ายที่ ร้านทั่วไป แต่ว่าค่อนข้างดีอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็คิดว่าไฟประแจจะไม่ขึ้น แต่เนี่ยพอใช้มาได้สักพักไฟประแจก็ขึ้นเหมือนเดิม
โอเค
ถ้ามันขึ้นอยู่นานๆ ก็ดูคลิปอะค่ะ เขาบอกว่าให้กดอย่างนี้อย่างนี้ แล้วมันก็จะลบ ไฟประแจออกไปได้ แต่พอดับเครื่องสตาร์ทเครื่องใหม่ ไฟประแจก็ขึ้นมาเหมือนเดิม
ครับ
ถ้ามันเป็นอย่างนี้นานๆ
ที่
มันจะเป็นอะไรกับเครื่องไหมคะ กับรถไหมคะ
คืออย่างนี้ครับการ service ที่ shop ด้านนอกเนี่ยหรือศูนย์บริการด้านนอกเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นช่างที่ออกมาจาก Honda เขาก็จะมีวิธี reset นะครับจะเซตผ่านหน้าปัดพวงมาลัยหรือเซตผ่านคอมพิวเตอร์ scanner หรือ OBD scan นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถของท่านเนี่ยหมด warranty ศูนย์แล้วนะรถปี 2020 ปัจจุบัน 2024 หมด warranty ศูนย์แล้วนะครับถ้าท่านต้องการ reset ระบบให้ถูกต้องนะครับควรจะเข้าศูนย์บริการนะครับแล้วก็ให้เขาโปรแกรมระบบเขาเรียกว่า
ค่ะ
Oil Service ครับตาราง book service ของท่านเนี่ยมันขึ้นมาแต่ว่ามันขึ้น ทางตัวหน้าปัดนะครับเพราะนั้นต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการ reset ครับ
ใช่ แต่เวลานี้ยังไม่มีเวลาไปทำอะค่ะ
ครับไม่มีเวลาไม่เป็นไรครับมีเวลาเมื่อไหร่ก็ไปทำแต่ก็อย่านานมากนะครับ
อ๋อ ถ้าไฟมันโชว์อยู่อย่างนี้ ไม่มีผลใช่ไหมคะไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
มันเป็น ไฟเตือนตาราง service ครับ
อ๋อ เป็นไฟเตือนตาราง service
ใช่ครับ
ไม่เป็นไร
ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ เพราะว่ากลัวว่าจะมีผลกระทบต่อ การใช้งานเครื่องหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับขออภัยครับ
โอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อย่างนั้นเดี๋ยวค่อยพอให้ช่างเขาเอาไฟประแจออกแล้วพอครั้งต่อไป มันจะขึ้นอีกไหม
มันจะขึ้นทุก10,000 กิโลครับ
อ๋อ มันจะขึ้นทุกครั้งที่ต้
ใช่
อง service
ใช่ครับตามตาราง service ครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับไฟประแจขึ้นเนี่ยเขาต้องการให้คุณเข้าศูนย์บริการนะครับ โอเคครับ02ครับ615 2062ครับแล้วก็02 278 3005นะครับคุยเรื่องรถกับช่างดลมาสเตอร์คาร์นะครับ ทุกวันจันทร์ครับเวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา30 นาทีนะครับท่านผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับไม่ว่าท่านจะใช้รถยุโรปรถญี่ปุ่นเครื่องยนต์เบนซินดีเซลนะครับรถของคุณผู้ชมมีปัญหาเครื่องยนต์มีอาการสั่นสะดุดกระตุกหรือมีอาการเบาดับนะครับโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับช่างดลจะเอาประสบการณ์นะครับในการซ่อมรถยนต์ นะครับมาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวรับสายคุณยงยศจากปทุมธานีกันดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ครับ
เชิญครับ
ผมมีปัญหากับปาเจโร่โชกุนนะครับ
ปาเจโร่โชกุนครับเชิญเลยครับ
สตาร์ท ก็ติดปกติแต่พอเดินเบาแล้วมันก็ดับพึบพับพึบพับแล้วก็ดับครับ
ดีเซลนะโชกุนเป็นดีเซลนะครับหรือเบนซินมี2ตัว
ครับ
เบนซินหรือดีเซลครับโชกุน
เบนซินครับผม
โอเคติดแก๊สไหมครับ
ไม่ได้ติดไม่เคยติดเลยครับ
เครื่อง V6 นะฮะ
ใช่ครับ
ครับเช็คอะไรมาแล้วบ้างครับหัวเทียนคอยหัวฉีดเช็คอะไรมาแล้วบ้าง
เคยเปลี่ยนหัวเทียนกับสายหัวเทียนครับผม
ครับผมแล้วตอนนี้มีไฟอะไรโชว์ไหมครับ
ไฟโชว์น่าจะปกติอยู่ครับอาจารย์
โอเคไม่มีไฟรูปเครื่องโชว์เนาะ
ที่หน้าปัดไม่มีสีแดงไม่มีสีส้มครับ
ครับแต่เครื่องมันเป็นลักษณะคล้ายๆกับจะเบาดับเหรอครับหรือยังไง
ใช่ครับ
โอเคถ้าเครื่องจะเบาดับตอนเดินเบาหรือตอนขับครับ
ผมเร่งปั๊บมันก็เร่งขึ้นปกติแต่พอถอยคันเร่งปั๊บแล้วมันก็ดับแล้วผมก็ขับไปขับลองดูสักระยะหนึ่ง ก็เร่งก็เร่งขึ้นปกติแต่พอถอยคันเร่งปั๊บมันก็ปุ๊บปั๊บปั๊บจะดับครับจะดับกลางทางผมเลยขับกลับบ้าน
อ๋อ แล้วถ้าเครื่องยนต์ร้อนๆเป็นไหม
มันไม่ถึงกับร้อนสักทีครับอาจารย์
อืม
เพราะว่ามันจะดับก่อนนะครับ
โอเคถ้าจะดับอย่างนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับจะดับตอนเดินเบาคือถอนคันเร่งคุมเดินเบาไม่อยู่ครับมันจะดับนะครับลองเช็คท่ออากาศท่อแวคกัมดูถ้าท่ออากาศท่อแวคกัม
ครับ
มันแตกหรือมันหลุดเนี่ยนะครับหรือมีเสียงลมฟี่ๆอยู่ที่เครื่องเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับท่อแวคกัมมันหลุดหรือมันแตกนะครับ
ครับ ครับ
เคสนี้แก้ไม่ยากนะไปที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการก็ได้นะครับให้เขาช่วยดูให้หน่อยว่ามันมีท่ออากาศมันหลุดอยู่หรือมันแตกอยู่หรือเปล่านะครับ
ครับ
ครับมีแค่นั้นครับเบื้องต้นนะ
ขออนุญาตครับอาจารย์เบื้องต้นผมก็
ได้ครับ
ดึงท่ออากาศออกมาที่เป็นแบบลักษณะงวงช้างนะครับ
ครับ
ดึงออกมาแล้วผมก็ ลองล้างปีกผีเสื้อดู แล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่มันก็ยังไม่หายครับก็ยัง
โอเคถ้าไม่หายนี่ต้องให้ช่างที่ชำนาญแล้วนะครับ นะ
ครับ
วิเคราะห์ไม่ยากครับเคสนี้นะถ้าท่านทำเองล้างลิ้นปี่ผีเสื้อแล้วไม่หายก็แสดงว่าเกิดจากสาเหตุอื่นแล้วนะครับอาจจะเซ็นเซอร์ควบคุมมีปัญหา
ได้ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับอ้าวรับสายจากสงขลากันดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณสนิทจากสงขลาสวัสดีครับคุณสนิท
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญครับคุณสนิทครับ
ครับผมเมื่อ 3-4 วันก่อนนี้ผม ไอ้หน้าปัดไม้มันเสียนะแล้วก็ผมก็ พาไปซ่อม พอไปซ่อมวิ่งมาสักวันสองวันปรากฏว่า
ครับ
กระจกไฟฟ้ามันพับไม่ได้นี่
อ๋อ
สาเหตุมาจากอะไรครับ
เป็นรถอะไรครับทานโทษ
ครับผม รถตู้ครับรถตู้คอมพิวเตอร์ หัวสั้นตัวเก่า
คอมพิวเตอร์นะไปซ่อมหน้าปัดมาหน้าปัดไมล์ไม่ขึ้นหรือว่าตัวเลขไม่ขึ้นหรือว่าความเร็วไม่ขึ้น
มันเสียทั้งหมดเลยครับตอนนี้หน้าปัดใช้ได้นะแต่ปรากฏว่าไอ้กระจกมัน ไม่ทำงานครับ
กระจกไม่ทำงานฝั่งไหนฝั่งคนขับหรือว่าฝั่งคนนั่งครับ
ทั้งสองข้างเลยครับกดแล้วมันไม่ติด
ทั้งสองข้างเลยก็
มันไม่ครับ
ไม่ทำงานเลยก็แสดงว่าชุดที่ control ฝั่งขวาไม่ทำงานถูกไหม ชุดที่
ครับผม
control อ่ะคือท่านเป็นคนขับอ่ะชุดที่ control ฝั่งขวาเนี่ยมันไม่ทำงานแล้วฝั่งซ้ายล่ะครับที่เป็นซิงเกิลน่ะกดลงไหม
ครับผม ไม่ทั้งสองข้างไม่ได้ครับ
อ๋อทั้งสองข้างไม่ได้ฟิวส์ขาดครับเบื้องต้นเช็คฟิวส์ก่อนเลยนะ มีตรงไหนลัดวงจรอยู่ฟิวส์อาจจะขาดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าชุด
อ๋อฟิวขาดใช่ไหม
control มันเสียเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นรถตู้หรือรถเก๋งเนี่ยชุด control มันจะอยู่ด้านหน้าจะ control ได้ทั้ง4บานถ้าเป็นรถ4ประตูถ้าเป็นรถ2ประตูมันจะ control ได้ทั้ง2บานแต่ของท่านเนี่ย
ครับ
control ไม่ได้เลยสักบานหนึ่งแล้วท่านก็เยื้องไปอีกฝั่งเนื้อ control ไม่ได้ก็แสดงว่าฟิวส์ควบคุมมันขาดครับ ครับ
ครับผม
ครับ ลองเช็คดูนะครับโอเคครับ
ครับได้ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ ครับสวัสดีครับบางทีก็ช่างนนท์เอาประสบการณ์นะครับมาพูดคุยกันนะครับเพราะว่าช่างนนท์ซ่อมรถอยู่ทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับโทรเข้ามาได้สายสดนะครับช่วงหน้ายังมีอีกช่วงหนึ่งนะครับ 026152062 และ 022783005 นะครับวันนี้ตอบปัญหารถยนต์กันยาวๆเลยนะครับสำหรับแฟนรายการคุยกับช่างโทรเข้ามาพูดคุยกันครับช่วงหน้า 026152062 และ 022783005 ช่วงนี้พักสักครู่ครับ
คนยุคนี้ทำอะไรต้องไปให้สุดทำงานกิจกรรมสุดขนาดนี้แต่ว่า
รถสตาร์ทไม่ติด
ที่จะสุดต้องไม่สะดุดเพราะแบตพัง
FB แบตเตอรี่ฮีโร่สายทนรุ่นไหนก็ทนหนึ่งในผู้นำนวัตกรรมไฮบริดจากญี่ปุ่นทนนานแรงดีในหนึ่งเดียว
เชื่อเฮีย
สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต Duck Hams keeps you moving.
ประกันภัยรถยนต์ประเภท3บวกของไทยพัฒนาประกันภัย ไม่เพียงการให้ความคุ้มครองเมื่อรถเกิดอุบัติเหตุชนกันแต่ยังให้ความคุ้มครองในกรณีรถตกข้างทางหรือรถพลิกคว่ำและยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง จากประสบการณ์ยาวนานกว่า 77 ปีของการให้บริการประกันภัยรถยนต์มีสาขาคอยให้บริการทั่วทุกภูมิภาค ไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์
คนยุคนี้ทำอะไรต้องไปให้สุดทำงานกิจกรรมสุดขนาดนี้แต่ว่า
รถสตาร์ทไม่ติด
ที่จะสุดต้องไม่สะดุดเพราะแบตพัง
FB แบตเตอรี่ฮีโร่สายทนรุ่นไหนก็ทนหนึ่งในผู้นำนวัตกรรมไฮบริดจากญี่ปุ่นทนนานแรงดีในหนึ่งเดียว
เชื่อเฮีย
ทุกปัญหารถยนต์ คุยให้รู้ ซ่อมให้จบ ต้องคุยกับช่าง ทุกวันจันทร์เวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีช่างดลมาสเตอร์คาร์จะพาไปคุยกับช่างที่มีประสบการณ์และความชำนาญในเรื่องของรถยนต์ นวัตกรรมยานยนต์ และเทคโนโลยีของรถยนต์ก้าวล้ำไปมากแค่ไหน คุยกับช่าง คุยทุกเรื่องของรถยนต์ สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต Duck Hams keeps you moving.
คนยุคนี้ทำอะไรต้องไปให้สุดทำงานกิจกรรมสุดขนาดนี้แต่ว่า
รถสตาร์ทไม่ติด
ที่จะสุดต้องไม่สะดุดเพราะแบตพัง
FB แบตเตอรี่ฮีโร่สายทนรุ่นไหนก็ทน หนึ่งในผู้นำนวัตกรรมไฮบริดจากญี่ปุ่น ทนนานแรงดีในหนึ่งเดียว
เชื่อเฮีย
สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต Duck Hams keeps you moving.
สนับสนุนโดยไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน
Duck Hams keeps you moving.
กลับเข้าสู่รายการคุยกับช่างนะครับ คุยทุกเรื่องเรื่องรถกับช่างดลมาสเตอร์คาร์นะครับเบรกนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ โทรสายสดครับ 026152062 และ 022783005 ไปรับสายคุณสราวุธจากกรุงเทพกันดีกว่า สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เชิญครับคุณสราวุธครับ ใช้รถอะไรอยู่
ครับรถโตโยต้ายาริส2013 ครับเกียร์ออโต้
ครับ
ทีเนี้ยคือปกติขับอะครับประมาณ ใช้ความเร็วประมาณหนึ่งตั้งแต่0ถึง80ปกติดีนะครับ แต่ว่า
ครับ
พอเหมือนตั้งแต่100ถึง100ขึ้นไปอะครับ ล้อหน้าขวามันผมรู้สึกเหมือนมันส่ายๆอาจารย์พอจะทราบไหมว่ามันเบื้องต้นมันเป็นอาการที่อะไร
เลขไมล์เท่าไหร่ครับตอนนี้
ก็ประมาณ160,000นะครับ
160,000นะโอเค อาการขับแตะเกิน100เนี่ยพวงมาลัยมันเต้นถูกต้องไหมครับ
ก็เต้นด้วยครับแล้วก็คือความรู้สึกเหมือนล้อด้านขวามันส่าย
ใช่ครับ ครับ
ครับ
มันสถานลักษณะนั้นน่ะก็คือ1เลยนะครับ รถใส่แม็กมาเปล่าหรือ standard spec
ก็ใส่แม็กมาครับ
โอเคใส่แม็กมาเพิ่งเป็นใช่ไหม
ครับ
ล่าสุดไปเปลี่ยนยางสลับยางมาหรือเปล่าครับ
เออก็ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วน่าจะเป็นปีแล้วครับ
โอเค ครับถ้าไม่ทำนะสังเกตนะครับ1นะครับล้ออาจจะคด2ยางที่ใส่มาอาจจะหลายปีแล้วอาจจะบวมนะครับหรือถ้าเพิ่งสลับยางมานะครับอาจจะมีปัญหาที่ตัวถ่วงล้อนะครับอาจจะต้องถ่วงล้อใหม่ให้ช่างร้านตั้งศูนย์เขาทำการถ่วงล้อใหม่นะครับเพราะว่า
ครับ
ตัว แม่เหล็กนะครับหรือตัว วัสดุที่ใช้ถ่วงล้ออาจจะหลุดออกไปนะครับทำให้เวลาขับเกิน100ไปแล้วมันมีลักษณะคล้ายๆกับอาการเต้นของยางของล้อนะครับเพราะนั้นลองเช็คดูครับก็มีในเรื่องของยางนะครับแล้วก็ตัวล้อแล้วก็ตัวถ่วงล้อครับมีแค่นั้นเองนะครับ
ครับ ครับได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ยินดีครับยินดีครับอ้าวรับสายคุณปีชาจากกทมกันสวัสดีครับคุณปีชา
สวัสดีครับ ผมใช้นิสสันเทน่า J31 นะครับ
ครับเชิญเลยครับ
ตอนเวลาจะออกรถออกจาก P นะครับ บางครั้งก็ออกได้บางครั้งก็ออกไม่ได้ต้องบางทีต้องย้ำเกียร์อีกครั้งหนึ่งเราถึงจะออกจากตัว P ได้ครับ
เลขไมล์เท่าไหร่ครับ
เลขไมล์21ครับ201,000
201,000รถปีอะไรครับ
ปี2005ครับ
ปี2005นะโอเคเข้าเกียร์ P พอถอยมา R เกียร์ไม่จับถูกต้องไหมครับ
ครับบางทีก็ไม่ออกครับไม่เอาไม่ออกนอกจากแล้วบางทีย้ำเบรกอีกครั้งหนึ่งถึงจะออกได้ครับ
แล้ว ตอนเครื่องร้อนๆเป็นไหม
ร้อนๆก็เป็นนะไปจอดซื้อของเนี่ยบางทีก็บางครั้งก็เป็นบางครั้งก็ไม่เป็นครับ
โอเค ครับ ล่าสุดน้ำมันเกียร์ เช็คมาแล้วเปล่าครับเป็นยังไงบ้าง
มันเกียร์เพิ่งเปลี่ยนมา5 ปีแต่ว่าเพิ่งใช้ไป 5,000 กิโลเองครับไม่ค่อยได้วิ่งฮะ
โอเค 5 ปีโอ้โหนานไปครับน้ำมันเกียร์เนี่ยสายจอดเนี่ย2 ปีเท่านั้นเองอายุของน้ำมันเกียร์มีรอยรั่วไหมที่พื้นบ้านอาการ
ไม่มีครับ
เดี๋ยวไปเจาะเลยดีกว่านะฮะเอาประสบการณ์ไปตอบให้เลยนะครับที่ช่างดลเจออยู่บ่อยๆนะครับเคสนี้นะก็คือ1น้ำมันเกียร์ขาด
ครับผม ครับ ครับ
นะครับน้ำมันเกียร์ขาด2ก็คือเป็นในเกียร์นะลูกสูบเกียร์มันแข็งตัวมันต้องรอให้ร้อนก่อนนะครับบางครั้งเข้าได้บางครั้งเข้าไม่ได้มี2ส่วนนี้ไปเช็คดูนะครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ เดี๋ยวมีสายจากคุณนิยมจังหวัดหนองคายสวัสดีครับคุณนิยม
ครับ สวัสดีครับผม
ครับน้ำท่วมหรือเปล่าครับตรงจุดนั้น
ใช่ถูกต้องครับคือผมใช้
ครับ
BMW F10 ครับ
ครับ F10
ทีนี้ ลุยน้ำไปประมาณสัก200-300 เมตร ก็ไม่ลึกมากนะลุยน้ำผ่านดู
ครับ
แต่พอมาจอดปุ๊บไปสตาร์ทใหม่ปุ๊บพวงมาลัยล็อก
ครับพวงมาลัยล็อกนะโอเค
พวงมาลัยล็อกก็คือมันหนักเลยอ่ะ ก็เลยโทรไปถามช่าง ช่างก็บอกมอเตอร์
ใช่ครับ
rack ไฟฟ้าเสีย
ไปลุยน้ำมาคราวนี้ก่อนที่จะตีว่าเสียนะครับตอนนี้ยังขับได้อยู่แต่หนักมากถูกไหมฮะ
ขับได้ครับ แต่ว่าไปได้บังคับเลี้ยวยาก
หนักมาก ใช่ครับใช่เพราะนั้นเนี่ยอาจจะต้องขับไปที่ศูนย์หรือถ้าขับไม่ได้จริงๆต้องสไลด์ไปที่ศูนย์นะครับคือเคสนี้เนี่ยยังไม่ใช่มอเตอร์เสียนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้เนี่ยมันมีโอกาสช็อตนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าลุยน้ำมาแล้วจังหวะที่น้ำมันขังเข้าจังหวะโฟกัสพอดีนะฮะมันอาจจะเป็นไปได้คราวนี้ถ้ารอให้มันแห้งหรือทำความสะอาดมันอาการมันก็จะหายครับแล้วก็ทำการโปรแกรมระบบพวงมาลัยใหม่อาการมีโอกาสที่จะหายนะครับเพราะนั้น
อ่าฮะ ใช่
รีบนำรถเข้าศูนย์บริการนะครับ แล้วก็เคลียร์ความชื้นออกให้หมดเลยนะครับ
ผมเรียนถามนิดหนึ่งพอดีคุยกับช่างอะผมมี rack ตัวเก่าที่ผมถอดออกแล้วเอามอเตอร์ไฟฟ้ามาเปลี่ยนแล้วก็บอกว่าเอามอเตอร์ไฟฟ้ามาเปลี่ยนแล้วก็จะขับไปศูนย์ให้แล้วไปโปรแกรมใหม่อย่างนี้ถูกต้องไหมครับน่าจะได้ไหม
ครับ คือจริงๆใส่รถสไลด์ไปที่ศูนย์เลยดีกว่าแล้วก็โปรแกรมคุณเสียเงินครั้งเดียว
โอ้ โอ้ได้ ได้ครับผม
คุณเสียเงินครั้งเดียวนะฮะไม่งั้นคุณต้องเสียเงิน2รอบนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากๆนะ
โอเค ครับเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับก็มีอีกหลายสายรอนะครับต้องขออภัยนะครับที่อีกหลายๆสายที่ตอบไม่ทันนะครับแล้วก็ติดตามช่างดลได้นะครับทางช่องทางเพจ Facebook ช่างดลมาสเตอร์คาร์ TikTok ช่างดลมาสเตอร์คาร์นะครับแล้วก็ช่อง Channel YouTube ช่างดลมาสเตอร์คาร์นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับ SST Auto Parts โดยสหสินไทยยนต์ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูงยุโรปแก๊ส ไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศดักแฮม Keep you moving นะครับพบกับรายการคุยกับช่างออกอากาศสดทุกวันจันทร์ครับเวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีนะครับวันนี้ช่างดลต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันจันทร์หน้าสวัสดีครับ